สวัสดีครับ SunitJo Travel Channel นะครับ ที่นี่ จังหวัดชุมพรนะครับ ซุนิโจยืนอยู่บนยอดเขาเขามัทรีนะฮะ สถานที่เขามัทรีนี่ตั้งอยู่ที่ ตำบล เดี๋ยวนะปากน้ำชุมพรนะครับ อำเภอเมืองนะครับ จังหวัดชุมพรนะครับ ก็อยู่ห่างจากในเมืองนะครับ ประมาณ สิบกว่าโลนะฮะก็ ไม่ไกลนะครับจากในเมืองนะฮะสำหรับคุณผู้ชมที่ติดตามซุนิโจ ก็ในคลิปที่แล้วก็จะมีรีวิวไปนะครับ แต่วันนี้มากับคุณป๊อบเซียนะก็เลยพากันมาเที่ยวนะครับ ที่ตรงนี้นะครับช่วงนี้เวลาประมาณบ่าย บ่ายสองโมงนะครับ วันนี้อากาศดีครับฟ้าใสนะฮะฟ้าเคลียร์นะครับ จะสามารถมองเห็นเกาะแก่งต่างๆนะเดี๋ยวให้ดูภาพนะครับจะให้ดูภาพนะครับด้านนี้นะฮะ คุณผู้ชมจะเห็นด้านนู้นนะครับเขาเรียกว่าหาดทรายลีนะฮะที่ซุนิโจชี้ให้ด้านนู้นนะครับเขาเรียกว่าหาดทรายลีนะครับ ตรงนี้จะเป็นแหล่ง ร้านอาหารนะครับ แล้วก็จะมีรีสอร์ทต่างๆอยู่นะครับ หาดทรายลีแห่งนี้นะครับ ก็เป็นชายหาดชื่อดังของจังหวัดชุมพรก็ว่าได้นะครับ ก็จะมีนักท่องเที่ยวมาท่องเที่ยวกันนะฮะที่นี่ก็จะมีแหล่งท่องเที่ยวคือกิจกรรมดำน้ำดูปะการังก็มีนะแถวนี้นะครับ แล้วก็จะมีเรือเร็วสปีดโบ๊ทวิ่งไปเที่ยวตามเกาะแก่งต่างๆนะครับ ก็มีกิจกรรมตกหมึกตกปลาเหมือนที่ทางทะเลที่อื่นๆนะครับ นี่ครับวันนี้ก็ให้ชม ภาพ อ่ากันแบบ สวยๆเลยนะครับ ตรงนี้จะเป็นจุดหนึ่งที่ว่าเขาจะมาชอบมากันนะครับ คือเขียนว่าสองเราณเขามัทรีนะครับ ก็คือจะเป็นจุดถ่ายรูปตรงนี้นะฮะ ก็มีความงดงามนะครับ เป็นจุดชมวิวที่ทางจังหวัดชุมพรและก็การท่องเที่ยวจังหวัดชุมพรนะครับ ได้ร่วมกัน จัดทำขึ้นแล้วก็ร่วมกัน ปรับปรุงภูมิทัศน์นะฮะเพื่อให้เป็นจุดพักผ่อนหย่อนใจของชาวชุมพร แล้วก็ เพื่อนๆจากต่างแดนต่างถิ่นนะครับ ที่มาเที่ยวในจังหวัดชุมพร ได้มีโอกาสได้ขึ้นมาชมความงามของยอดเขาแห่งนี้นะครับ ก็ จะมีความงดงามอีกแบบนึงนะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นภูเขาที่ไม่สูง แต่ว่าก็ถือว่าเป็นจุดชมวิว ทะเลภูเขานะครับ ในเรื่องราวของวิวทะเลภูเขาแล้วก็ จะมี กิจกรรมอื่นๆด้วยนะครับ ข้างบนนี้นะฮะจะมี กาแฟขายด้วยฮะ เขาเรียกว่ากาแฟถ้ำสิงห์นะครับ ตรงนั้นนะฮะ ขึ้นมาบนยอดเขานี้นะครับ ก็ ตอนแดดร่มลมตกช่วงเย็นนะฮะจะจะมานั่งจิบกาแฟด้านนี้แล้วก็ชมวิวไปด้วยก็ จะ มีความสุขไปอีกแบบนึงนะครับ ในการนั่งชม วิวทะเลแล้วก็ นั่งจิบกาแฟไปด้วยนะฮะ นี่ครับมันจะมีกาแฟนะฮะเดี๋ยวSunitJoจะ ลองเข้าไปสั่งดูนะครับว่า อ่าเป็นยังไงนะครับนี่ครับเป็นวิสาหกิจชุมชนกลุ่มกาแฟบ้านถ้ำสิงห์นะครับ โอ้วิวสวยมากเลยนะฮะ ก็ถ้าทางอูนะอยากมานะคุณฮอตเซียนะอยากมาก็เดี๋ยวก็จะพามานะครับ มาเที่ยวกัน มา ตรงนี้วิวสวย นี่ครับจะมีมุมกาแฟถ้ำสิงห์แบบนี้นะฮะ ก็ตรงนี้จะเป็นโลโก้ของเขานะครับ นี่ครับวิวทะเลสวยๆนะฮะ นี่ครับเข้มอย่างสิงห์ดื่มกาแฟ ถ้ำสิงห์อย่างนี้นะครับอันนี้ไม่ได้ค่าโฆษณานะฮะแต่ตรงนี้เป็นจุดที่ว่าเขาถ่ายรูปกันนะฮะด้านนี้นะครับ นี่ครับวิวแบบพาโนรามานะครับเดี๋ยวจะทำถ่ายดูนะฮะ โอเคนะครับสำหรับ วิวสวยๆของเขามัทรีนะครับ ขอบคุณครับที่ติดตามชมครับ SunitJo Travel Channel นะครับ บ๊ายบายอย่าลืมกดติดตามนะครับเพื่อนๆ